สวัสดีค่ะ ห้องเรียนครูอุ๋ยวันนี้เสนอตอน ร้องเพลง A B C ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? สนุกไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ